ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sleeper Car ครับ วันนี้ผมจะพามาทัวร์อู่ซูบารุ เอ่อเป็นพี่ที่เคย สอนผมใช้ซูบารุและเล่นซูบารุ แล้วก็นิสัยดีครับ แต่ว่าเป็นอู่ที่ private อีกแล้ว แล้วเดี๋ยวถึงแล้วผมก็จะพาไปดูแล้วกันนะครับ ว่าที่อู่เป็นยังไง มีรถหลายคันครับ รถสวยๆเยอะเลยครับ ครับ เดี๋ยวถึงแล้วเราไปดูกัน สักครู่ครับ ตอนนี้เรามาถึงอู่พี่โน้ตแล้วครับ เดี๋ยวเรารอ ไปทักเจ้าของอู่แป๊บหนึ่ง
โน้ตสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป่าน
เออเราก็ไปกันมาแล้วหนึ่งรอบ หลังจากเราไปทัวร์ จี ซี พี่มา
ครับ
ผมขอถามแทนคนที่ไม่รู้จักซูบารุเลย
ครับผม
ว่าซูบารุ เป็นรถแบบไหน แล้วมันเป็นทำไมต้องเป็นซูบารุ กว้างไปไหมพี่
มันก็ไม่ได้กว้างนะครับแต่ ถ้าถามเจาะจง ว่าทำไม ถามตัวผมนะว่าทำไมผมถึงรักซูบารุนะเออ ผมว่ามันตอบโจทย์ทุกการใช้ ทุกอย่างนะครับทั้งชีวิตประจำวันท่องเที่ยว จะว่าการแข่งขันเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ที่เพื่อนๆกันรู้จักก็จะมีเห็นเห็นกันอยู่นะครับก็ในการแข่งแรลลี่นะครับต่างๆทั่วโลกทั่วประเทศ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นนะครับกึ่งผสมก็มี เอกลักษณ์ของมันก็คือเป็นเครื่องบ็อกเซอร์สูบนอนบล็อกอลูมิเนียมนะครับแรกๆออกมาจะเป็น
เดี๋ยวพี่ยกมือถามหน่อย
ครับผม
ขอขั้นนิดนึง เดี๋ยวพรรคพวกหรือพรรคพวกที่คนชมหรือผู้ชมดูอยู่ที่คือบล็อกอลูมิเนียมคือเสื้อสูบใช่ไหมพี่
ใช่ทั้ง
หรือว่าทั้งตัวเลย
ทั้งตัวเลยครับทั้งเสื้อทั้งฝาเป็นอลูมิเนียมหมด
อ๋อแสดงว่าเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาลดเรื่อง เอ่อจุดศูนย์ถ่วงให้ต่ำแล้วก็น้ำหนักให้เบา
อ๋อ
นะครับ
เลยเลือกอลูมิเนียม
ใช่ก็เลยเลือกเป็นใช้อลูมิเนียมนะครับมันก็เลยเบา
อืม อืม
นะครับ
คือคำจำกัดความของซูบารุ ใน Impreza Gen จี ซี คือเป็นรถบ้าน performance สูง
จะบอกอย่างนั้นก็ได้นะครับ
แต่ในแรงม้าที่ขับสนุก
ใช่แรงม้าที่ขับสนุกใช้งานได้ชีวิตประจำวัน
ความสนุกของคนเราที่ผมพูดนิดนึงนะครับผู้ชมหมายความว่าความสนุกของคนเราในบางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะชอบแบบบ้าพลังข้างแรงม้า
ใช่
แต่อย่างพวกผมเนี่ย ผมมาสายซูบารุผมก็ชอบ วิ่งเขาเรียก stable อ่ะมัน balance ดีวิ่งดีเข้าโค้งดี
ครับผม ครับ ใช่
อาจจะไม่ต้องเป็นที่หนึ่งแต่ยังไงไม่มีหลุดโค้งแน่นอน
ใช่ครับ
คอสะพาน ลงสะพานหรือว่าเข้าโค้งลึกไม่มี under over แน่นอน
ใช่
นี่นี่การันตีเพราะผมก็เคยใช้มาก่อน
มันก็รวมๆแล้วมันก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับทั้งช่วงล่างเอย ลิงก์เอยที่เป็นบูชยางนะครับถ้ามันเป็นชุดแต่งแล้วมันก็จะเป็น ball joint แล้ว
อ๋อ
นะครับเป็น ball joint เป็นชุดแต่งของ เอส ที ไอ นะครับมันก็จะเพิ่มสมรรถนะขึ้นไปอีก นะครับ โช้คเอยอะไรเอยหลายๆอย่างนะครับในการ setting พวกนี้มันก็ช่วยให้เรียกสมรรถนะออกมาได้เต็มร้อยได้มากขึ้น
เพื่อท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจนิดนึงคือ ball joint อย่างที่พี่โน้ตบอกคือมันเป็นลูกปืนใช่ไหมพี่
ใช่มันเป็นลูกปืน
ไม่ได้เป็นบูทยาง
ใช่มันจะไม่เป็นบูทยางเดิมมา
มันจะ
standard เนี่ยเป็นบูทยางนะครับ
ใช่ครับแต่เป็นลูกปืนปุ๊บมันจะให้ความกระชับมากกว่าบูทยางเพราะบูทยางมันจะมีการให้ตัวได้
ใช่ ใช่มันจะให้ตัวได้
อ๋อ เอส ที ไอ นี่ก็จะมาอย่างนี้เลย หรือเป็น
มันเป็นของแต่งของ เอส ที ไอ ที่ผลิตออกมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อของแต่งของของแต่งอีกที
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วพอ เข้าเรื่องเลย
ครับผม
เอาแบบไม่เกรงใจแล้วพี่พวกกัน
ครับ
พี่นนท์มาเปิดอู่นี่นานยัง แต่ผมรู้จักพี่ก็สี่ปีแล้วมั้ง
มาอยู่ตรงนี้ มาเปิดจริงๆจังๆเนี่ย แปดปี
อืม
เปิดเปิดเปิดจริงๆจังๆเนี่ยแปดปีแต่ถ้า ครอบครองหรือว่าเล่นอย่างจริงจัง มาเนี่ยประมาณสิบแปดปี
ก็ตั้งแต่กำเนิด จี ซี มาสักพักเพราะ จี ซี มันออกปีเก้าเก้าสอง
ใช่เก้าสาม
เก้าสอง เก้าสาม
เก้าสามครับเก้า
เก้าสาม โอ้โหก็รุ่นต้นๆเหมือนกันนะพี่คันล้านกว่า
ครับ
สมัยก่อนล้านกว่ามันแพงกว่านี้เยอะนะค่าเงินก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนเท่าไหร่จานที่ห้าบาทสามสิบบาทใช่ป่ะ
ครับ
เออ
เล่นมาเมื่อก่อนแรกๆก็ยังไม่ค่อยได้รู้จักนะครับยังไม่ได้ modify อะไรมากมายมีกล่องฝังลอม เปลี่ยนโช้คอะไรก็ประมาณนั้นมียังไงก็ใช้แบบนั้น
ยุคบางบัวทองวะเนี่ย
ก็น่าจะราวๆนั้น
<laughs> แถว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 บ้านเรานะพี่นะแถวบ้านเราถ้าเกิดแถวฝั่งนู้นก็ต้องพวก
น่าจะราวๆน่าจะราว
ไอ้ พวกพวก ถ้าไปฝั่งนู้นก็พวกรัชดาแล้ว
ๆอ่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
ของเราฝั่งตนก็
ใช่ครับ
บางบัวทอง
บางบัวทอง
หลังถนนแล้วนะ
ครับ
โอ้ย
โอตานิอะไรประมาณนั้นนู่นเลย
ไปนู่นเลยนะ
ครับผม แต่เราไม่ค่อยได้วิ่ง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 แข่งถนนเถื่อนนะครับเมื่อก่อนเราชอบชอบขับรถเที่ยวขับตามสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบไปยากๆอะไรเงี้ย นะครับเราเราชอบขับเที่ยว
อ๋อ ไม่เหมือนผม
ใช้งานได้จริง
ไม่เหมือนผมผมชอบพี่ผมชอบไปดู
เอาเลย ชอบไปดูชอบไปหนี
ไม่ความสุขคนเรามันไม่เหมือนกันพี่อย่างผมเนี่ยอ่ะรถรถโอเคอะไรโอเคผมไม่ได้ไปแข่งนะ
อ๋อ ครับ
ผมไปจอดแล้วผมไปดูมันมันก็ตื่นเต้นไม่เหมือนกันอ่ะผมไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่า
ตื่นเต้นตรงหนีหนีตำรวจ
ไม่ใช่ หนีเข้าเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่คือของผมเนี่ยสมัยก่อนอ่ะมันต้องมีอยู่แล้ววัยรุ่นอ่ะพี่จริง
ครับ
ไปดู
ก็มีก็มีก็มีเราก็มีมีไปดูบ้าง
คือ ผมว่าไม่ชอบแข่งเพราะฝีมือผมไม่ฝีมือผมไม่ได้เรื่อง
ครับ
ผมชอบประมาณว่าไปดูเฮ้ยคันนี้สวยเฮ้ยคันนี้ท่อเฮ้ยคันนี้ทำที่ไหน
อ่า
เขาทำยังไงผมไม่ได้ทันไง เอ่อตอนผมทำใช้ซูบารุอยู่พังโทรมาพี่โน้ตสายพานพี่โน้ตบอกไม่ต้องมา เปลี่ยนเองเลยบอกเบอร์ให้วิดีโอคอลพี่โน้ตสอนเปลี่ยนเอง ถ้าแก๊งผมเนี่ยเขาเรียกพี่โน้ตอะอู่อินดี้ แต่แก๊งพี่โน้ตอะเขาเรียกว่าพี่โน้ตอะไรนะ
ลุงโน้ต
ลุงโน้ต
ครับ วงการก็โน้ตมอนเตอร์
พี่โน้ตมอนสเตอร์ และข้างหลังนี่รถพี่โน้ตใช่ไหมคันนี้ที่ลงสนาม
ครับผม คันนี้รถ รถเพื่อนรถป้าโบ๊ทนะครับเป็นรถวิ่ง circuit นะครับคันนี้วิ่งรุ่นเล็กนะครับเครื่อง
อ๋อ
สองพัน
รุ่นเล็ก
สี่ร้อย กว่าม้าเหมือนกัน
จากคันเมื่อเช้าใครใครเยอะกว่ากัน
เอ่อคันเมื่อเช้าเป็นรถ street use คือรถบ้านนะครับแต่นี้เซ็ตมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับแต่ก็วิ่งรถบ้านได้
อ๋อ สายเลี้ยว
สายเลี้ยวใช่ครับแต่มีแอร์คันนี้มีแอร์
ไม่งั้นไม่ไหว
ก็สามารถวิ่งวิ่งวิ่งเป็นรถบ้านได้ลอกสติกเกอร์ก็ก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้
ก็คือ street use
ใช่ครับแข่งได้ street use ได้
อ๋อ ก็คือรถเพื่อพี่
ครับผม
แล้วสมเด็จคันข้างหลังพี่เนี่ยพี่
นี่ก็รถพวกพวกกันมาให้ช่วยปั้นให้นะครับเป็น จี ซี คูเป้สองประตูนะครับทำเป็นบุญตะบุญตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
คันนี้ทำเป็นบุญตะ
เอาเป็นรถพ่อพระเอกเลยว่างั้น
ใช่
เพราะรถพระเอกเราไม่ขี่เราขี่พ่อพระเอกเลย
คือเจ้าของเดิมเจ้าของเขาเนี่ยเออเขามีแปดหกอยู่แล้วมีเต้าหู้อยู่แล้วเขามีเต้าหู้นะครับเขาก็เลย
อ๋อ เขามีทาคุมิอยู่
ใช่เขาก็เลยอยากได้คันนี้มาเป็นคู่กันเขาก็เลยมาให้เรา
อ๋อ
สานฝันให้เขาหน่อย
จัดให้
ครับเราก็จัดให้เหมือน
เป็นรถพ่อเขาบุญตะ
เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยันภายใน
อ๋อ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวพี่ทำแต่ผมขอมาถ่ายหน่อยแล้วกัน
ได้ครับยินดีครับ
นำเสนอบุญตะ
อุ้ยยังยังยังจะมาอีกเหรอเนี่ย
ผมหน้าด้านพี่
ยังจะมาอีกเหรอ
เมื่อเช้าผมก็มาแบบดุยๆอ่ะ
โอ้โหมาปลุกยันเช้า
หนีงานมา ขับรถผ่านอ้าวพี่โน้ตยังเปิดผมก็เข้าเลยดูแล้วว่าส่งลูกไปโรงเรียนเรียบร้อย จัดเลย <laughs> ส่งน้องไปโรงเรียนแล้วพี่โน้ตลุงโน้ตมีลูกแล้ว
โอ้ยถ้าถ้าจะมาอีกไม่ปล่อยหมดนะปล่อยปล่อยแค่นิดเดียวพอเดี๋ยวไม่มีอะไรคุย
โอ้ยพี่ของพี่เยอะยังมีโกดังข้างหลังอีก ของเก็บเพียบสต็อกเพียบ ผมถึงบอกนะใครอยู่ฝั่งธนนะครับสนใจจะทำรถอ่ะที่พี่โน้ตอ่ะสายสองเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ต่อไว้พี่แล้วกันให้เผื่อเขาสนใจ
ได้ครับ
ว่าของพี่โน้ตอ่ะ จัดได้หมด ใช่ไหมพี่
ใช่ครับจัดให้ได้
ได้ทุกอย่างอ่ะตั้งแต่ Impreza Legacy Forester
ครับผม
Everything Jingle Bell Subaru อ่ะพี่เอางี้ดีกว่ามั่นใจผมเชื่อว่าถ้าฝั่งธนก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน ผมว่าถ้าใคร คิดจะเล่นซูบารุอ่ะ มาปรึกษาพี่โน้ตก่อนมาคุยโปรเจกต์กันได้
ครับ
ครับ
มาคุยมาคุยกันอย่างเดียวก็ได้ครับไม่ต้องมาทำ
สนุกครับ
มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนมามาคุยกันทำความรู้จักกันก่อนบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับก็มาคุยกันก่อน มาตกลงกันก่อนมาเขาเรียกว่ามาทะเลาะกันก่อน
ว่าแบบไหนดี
ใช่แบบไหนดีเขาเรียกมาทะเลาะกันก่อน
ก็ตอนนั้นผมใช้ซูบารุมันมีปัญหาเรื่องชาร์ปผมมาหาพี่โน้ตพี่โน้ตบอกว่าใช้ให้พังแล้วค่อยเปลี่ยนเครื่องไอ้คอเอียงอะอะไรนะ
อ่า
ไอตัวไอตัวไอตัวไอ
เขาเรียกเขาเรียกคอขาวเวอร์ห้าเขาเรียกคอยเฉียง
คอยเฉียงไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าคอย
อินเตอร์เอียงที่บอกไว้รุ่นนี้มันมี oil jet อ่ะ
อ๋อเวอร์หนึ่งเวอร์หนึ่งอันนั้นเขาเรียกอินเตอร์เฉียงเวอร์หนึ่ง
ใช่ไหม
ครับผมเป็น Direct Coil นะครับเป็นเครื่องตัวแรกเลยเป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ตัวแรกๆเลยนะครับมีแอร์เอ่อ oil jet spray ใต้ฝากระโปรงลูกสูบ
ดียังไงพี่เหลาหน่อยเดี๋ยวเผื่อทางบ้านจะได้รู้มันดียังไงทำไมแนะนำให้ผมใช้รุ่นนี้
เออ ผมชอบนะจริงๆผมก็ชอบเครื่องรุ่นนี้มันโบราณมันเก่าแต่ผมว่ามันอึด มันมีทั้งเขาเรียกว่าตัวเสื้อตันกับเสื้อไม่ตัน
อ่ะละต้องขยายละ
นะครับเสื้อตันเสื้อตันก็คือเหมือน ที่เขาเล่นเล่นกันทั่วไปคือมันเหมือนมีบล็อกการ์ดในตัวนะครับล้อมรอบปลอกเป็นอลูมิเนียมล้อมรอบปลอกไว้นะครับส่วน
อืม
ใหม่ขึ้นมานิดนึง ก็จะโพรงตรงนี้ก็จะหายไปเพื่อที่ลดการระบายความร้อนนะครับ เพิ่มการระบายความร้อนให้มันเย็นเร็วมากขึ้นนะครับลดอลูมิเนียมออกไปจากผนังกระบอกสูบนะครับ แล้วก็ Air Jet Spray ตัวเนี้ย มีข้อดียังไงคือมันฉีดใต้ฝากระโปรงลูกสูบเมื่อลูกสูบเราเนี่ยจุดระเบิดเออทำการจุดระเบิดแล้วเนี่ยมันร้อนนะครับ ไอ้น้ำมันตัวเนี้ยมันฉีดเข้าใต้ฝากระโปรง ใต้ใต้ใต้ลูกสูบเนี่ย นะครับมันทำให้ลูกสูบเนี่ย เย็น เย็นขึ้นนะครับทำให้ บ่าแหวนร่องแหวนเนี่ยเปอร์เซ็นต์แตกเนี่ยน้อยน้อยลง
อืม
นะครับ
ก็คือสายแช่
ประมาณนั้น
สายแช่
ครับผม
แต่ว่าจะเทคโนโลยีถอยไปหน่อย
ใช่ใช่
แต่เรื่องกับความอึดถึกทน
ใช่มันอึดทนใช่
อ๋อ นี่แหละครับบางอย่างอ่ะต้องถามผู้รู้เพราะว่าบางทีวิ่งหาเทคโนโลยีมันก็ไม่ใช่ว่าดีเสมอไป
ใช่
เพราะว่าเปลี่ยนมาหลายตัวแล้ว
ใช่เปลี่ยนมาหลายตัวเรา
<laughs> โอ้เปลี่ยนมาหลายตัวแล้ว
เราเราลองแล้วเราลองลองใช้งานจริงทุกอย่างนะครับทั้ง
เพราะในสนามก็ลองแล้ว
อ่าทั้งในสนามทั้งวิ่งจริงทั้งอะไรก็จริงนะครับวิ่งลุยน้ำวิ่งอะไรหมดแล้ว
ถนนแล้ว
เครื่องแต่ละตัวมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับ
อ๋อถ้าแนะนำให้ผมทรงนี้ก็ต้องตัวนี้ จบกว่าเออแล้วพี่แล้วชาร์ปมันใหญ่กว่าเขาไหม
หน้าชาร์ปจะเล็กนะครับซูบารุเนี่ยข้อเสียเลยข้อเสียของซูบารุเนี่ยหน้าชาร์ปจะเล็กกว่าเครื่องทั่วไปนะครับ มันเลยความร้อนเนี่ยเวลาเราซัดซัดอัดอัดความร้อนมันเลยขึ้นเร็วน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าหน้าชาร์ปมันเล็กข้อเนี่ย
นี่น่า
ข้อเนี่ย มันห้าสิบสองมิลนะครับแต่ชาร์ป
วีออส
ประมาณ J อ่ะ J ก็ห้า ห้าสิบสองพอๆกันแต่ว่าหน้าชาร์ป
ไม่ใช่เป็นถึงชาร์ปชาร์ป
ใช่หน้าชาร์ปมันยังใหญ่กว่า
ชาร์ปเรามันเล็ก
ใหญ่ใหญ่มากใช่หน้าชาร์ปเรามันเล็ก นะครับมันเลยรองรับ
อ๋อ
แรงมากๆไม่ค่อยได้แล้วก็ความร้อนจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก
เอาแต่ของซิ่งหายไหมพี่
ของซิ่งของซิ่งหายไหมหรอ
ถามแทนผู้ชม
ของซิ่งอ่ะมันแข็ง เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าชาร์ปเนี่ยเวลามันร้อนแล้วเนี่ย มันขยายตัวเท่าไหร่
อ๋อ
มากกว่า เวลามันขยายตัวเนี่ยมันก็เกิดการเฉือนกับข้อ เกิดการเฉือนกับข้อ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดชาร์ปละลาย เกิดชาร์ปละลายก็พัง
อืม
ชาร์ปซิ่งเอาไปใส่ ถ้าคุณไม่ clearance clearance ไม่ได้ เวลามันร้อนเนี่ยมันก็ขยายตัว
มันขยาย
มันก็ขยายตัวเหมือนกัน แต่ว่ามันขยายตัวที่อุณหภูมิเนาะเอ่อ ทนความร้อนได้มากกว่านะครับแล้วก็การเฉือนมันเนี่ยทนการเฉือนได้มากกว่าชาร์ป
อืม
standard
อืม
นะครับ และชาร์ปซิ่งบางตัวเขาก็อาจจะมีการเคลือบสารแข็งอะไรมา แล้วแต่บางตัว
วุ่นวายคนนี้ก็ไปโดนข้ออีก
ใช่ คราวนี้ก็ไปบาดข้ออีก บางบางตัวชาร์ปแข็งไปก็ไปกินข้ออีกนะครับทุกอย่าง
กอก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 อีก
ทุกอย่างมันก็ต้องพอพอดีใช่
balance
แล้วก็ clearance การใช้งานรถใช้งานรถแข่งขันก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะแตกต่างกันออกไป
เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมไม่เข้าใจนะครับ clearance หมายความว่าระยะห่างตอนมันร้อนว่าที่ทำมาเนี่ยมันขยายไปเท่าไหร่หรือฝืดหรือหลวม
ใช่
ถูกต้องไหมครับพี่เพราะว่าบางคนเงี้ย
ใช่
เรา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 เข้าใจเราทำรถอย่างบางคนเพิ่งจะมาเล่นรถ
ครับ
อะไรวะ clearance งง ใช่ไหมพี่
ครับผม
เออผมให้ความนิดนึงเผื่อท่านผู้ชมบางคนไม่รู้คือซูบารุเนี่ยเรื่อง clearance เนี่ยสำคัญชาร์ปสำคัญ
ใช่สำคัญสำคัญ
สำคัญอย่างอื่นเนี่ยเขาก็ อย่างผมไม่รู้นะอย่างยี่ห้ออื่นอ่ะจะจะยังไงแต่ซูบารุเนี่ยเรื่อง clearance ต้องเป๊ะเพราะว่าเนื่องจาก เรามีเรื่องตรงนี้เป็นจุดอ่อนของเราอยู่
ใช่ครับ
น้ำมันเครื่องที่พี่สอนผมวิธีตอนนั้น
ใช่
ต้องเลือกเบอร์น้ำมันเครื่องนิดนึง
ใช่
แล้วก็ เหยียบแบบไหนอุ่นเครื่องยังไงแล้วนั้นก็เหมือนรถปกติครับไม่น่ากลัวน่าใช้ มีตังค์ซื้อเลยอ่ะเข้าเรื่องต่อแล้ว
ครับ
จี ซี แปด นะพี่ที่พี่ประทับใจใช้มานานอ่ะมาหลายปีมากอ่ะ
ครับ
ประทับใจตรงไหนพี่ ทำไมไม่ไปไม่ไปเสือไม่ไปเหยี่ยวหรือไม่ไปแมวเพราะว่าด้วยตัวพี่อ่ะผมรู้ว่าพี่สามารถจะเล่นอะไรก็ได้ไงแต่ผมอยากรู้ทำไมพี่ถึงเอาแค่ จี ซี หรือว่าเอาโหดดิบเถื่อน
เอาเอาเอาจริงๆเลยนะ ไม่มีตังค์
เฮ้ย เมื่อกี้พาเข้าถ้ำเสือนี่รถกี่คัน
ไม่ ไม่มีตังค์เลยมีปัญญาซื้อได้แค่แบบนี้แหละ
เออเธอ ตอนนี้ก็เอาแสนแล้วพี่
ก็
เอาเอาเอาจริงๆเอาจริงๆทำไมชอบ
ลองขับหมดแล้วที่จริงอ่ะลองขับหมดทุกอย่างละ
อืม
มันก็มีข้อดีของของของแต่ละรุ่นนะครับแต่แต่ละยี่ห้อเออแต่แต่แต่ละทรง
เอาเอาตรงนี้เอาจีซี ก่อน
ผมชอบ จี ซี ตรงที่ว่ามันปราดเปรียวแล้วมันคล่องมันว่องไวแล้วก็วิสัยทัศน์ในการขับวิสัยทัศน์ในการมุมมองแต่ละอย่างเนี่ยผมว่ามัน
อ๋อ
มันมองได้รอบตัวแล้วก็มันกว้างกว่า อย่างอย่างอย่างยี่ห้ออื่นอย่างรุ่นอื่นอะไรเงี้ยเรามองลงไปนั่งแล้วผมว่ามันวิสัยทัศน์มันไม่ได้การขับขี่มันอาจจะไม่ปลอดภัยผมผมผมคิดถึงอย่างนี้นะ
อืม อืม ผมนึกว่ามันโหดดิบเถื่อน
มันก็ส่วนหนึ่งด้วยน้ำหนักตัวมันก็อาจจะเบากว่ารุ่นอื่นนะครับ
ครับ
ในในใน body อื่นในในรวมของอิมเพรซ่า
ใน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 อิมเพรซ่า
ใช่ใช่ แต่มันก็ทำได้ง่ายกว่า
เพราะมันเก้าสิบด้วยนะพี่นะมันยังไม่เซ็นเซอร์เยอะมากใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับเราก็ชอบใช่มันก็จะเป็นรุ่นอนาล็อกส่วนมากเป็นอนาล็อก
อะไรก็ใส่ได้
รุ่นโบราณโบราณหน่อยชอบโบราณโบราณ
ผมผมนึกว่าพี่โน้ตว่าชอบแบบโหดดิบเถื่อนแบบ จี ซี มันโหดดิบเถื่อนเทคโนโลยีไม่เยอะฝีมือล้วนๆแล้วมันก็ดูแลค่อนข้างง่าย
ใช่ช่วงล่างมันก็คล้ายๆกันหมดครับใกล้ๆเคียงกันหมด
เห็นตอนสัมภาษณ์พี่รถพี่บอกว่ามันสามารถสับใส่ของได้เหมือน Honda เลยเอาของ จี ซี ตัวใหม่ตะกลมมาใส่ จี ซี ตัว จี ซี แปดก็ได้
ส่วนมากส่วนมากส่วนมากใส่กันได้เลยนะครับจะมี detail เล็กๆน้อยๆอย่างพวกยอยพวงมาลัยเงี้ยเฟืองมันไม่เหมือนกันนะครับแต่พวกแพล่างอะไรพวกนี้ฐานล้ออะไรพวกนี้ถ้าของ จี ดี อ่ะมันจะกว้างกว่าและยาวกว่าถอยหลังไปข้างหลังนิดนึง มันใส่มันก็จะแลมั่นคงกว่าของ จี ซี เดิมๆก็
มันพัฒนาแล้วปีใหม่
ครับผม ใช่ปีใหม่ๆแล้วก็จะมองจุดด้อยของ จี ซี ที่เคยทำออกมาครับ ก็ไปขยับปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ของโรงงานเขานะครับ
สำหรับคนที่อยากจะเล่น จี ซี ตอนนี้พี่มีอะไรจะบอกไหมเผื่อน้องๆหรือท่านผู้ชมสนใจว่าเฮ้ยจะเล่น จี ซี จะเล่นแบบไหนจับแบบไหนดีเพราะตอนนี้ราคาสูง กว่าเมื่อก่อนเยอะ
ครับผมก็ตามยุคตามสมัยครับรถมันหายากนะครับอะไหล่ก็เริ่มเบิกไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็
แต่ที่พี่ไหมแต่ที่พี่มีใช่ไหม
ก็ พอมีพอมีบ้างพอมีบ้างอะไหล่เขาพอพอมีบ้างนะครับพอหาได้นะครับ
หาได้
ทางญี่ปุ่นเองก็แพงนะครับตอนนี้หัวตัดอะไรเองก็แพงนะครับหายาก
อย่างพี่ซื้อมาคันดำนี่เท่าไหร่แล้วพี่
คันดำนี่หมูนะครับหมูคอขาวเกียวโต้ด้วยหัวตัดอย่างเดียวก็สองแสนห้าละตอนนี้นะครับ
คอแดงอ่ะ
ถ้าคอแดงก็ต้องมีสามแสนกลางๆแล้วครับตอนนี้
นี่ต้นน้ำหรือปลายน้ำพี่ หรือที่มาถึงที่ที่เมืองไทยแล้ว
มาถึงเมืองไทยเลยครับ
อ๋อก็คือถึงเมืองไทยราคาที่พี่
ใช่ ใช่
สภาพโอเค
สภาพก็จะติดจากที่นู่นมาก่อนคือรถเราเนี่ยจะเทสจากที่นู่นก่อนจะตัดมานะครับก่อนจะตัดมาเราก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วอัดคลิปวิดีโออะไรส่งมาให้ลูกค้าดู
อืม คือผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้พี่โน้ตเขามีคนอยู่ทางนู้นสมมุติจะเอาเครื่องหรือหัวหรืออะไรเนี่ย เขาสามารถหาให้ได้ อย่างที่ต้องการมีอยู่อย่างเดียวที่ต้องหา
หาตังค์
หาเงินครับผม
หาตังค์
<laughs> หาตังค์อย่างเดียวที่เหลือก็ดีดนิ้วเอา
หาตังค์กระเป๋า ครับ
จัดได้
ก็เริ่มก็เริ่มหายากแล้วไม่ไม่ไม่ได้หาง่ายเหมือนเมื่อก่อน
หรือว่าแขกฝรั่งเขากวาดไปหมด
ใช่ครับทางโน้นเริ่มกลับมาเล่นทางทางสวีเดนเออทางสวีเดนทางโปแลนด์เอออะไรพวกนู้นอ่ะเขากลับมา
อ้าวทางยุโรปอ่ะพี่
ใช่
คนที่ของอเมริกาแขก
เขากลับมาเล่นเขากลับมาเล่นกันเขาอะไรทางนู้นมันหาไม่ได้ หาไม่ได้แล้วคราวเนี้ยก็ต้องมามองหาญี่ปุ่นละ
อืมเอาต้นน้ำแทน
ใช่ก็ต้องมาหามาหาต้นทางละแล้วราคาเขาก็ใส่กันแบบไม่เกรงใจเราเลย
อืม
นะครับ
เงินเขาแข่งกันนะ
ครับเราเขาก็ปวดได้
สมมติผมอยากได้ จี ซี
ครับผม
ผมเดินไปเนี่ยมีคนจะขายจำเป็นไหมพี่ว่าก็คือ body เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันแค่ภายในอย่างเงี้ย นวมเว้านวมเต็มแบบเวอร์ชั่นสี่ห้าหก
โอ้ย
อย่างเงี้ย
ถ้างั้นอะยาวเลยมัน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 แบ่งใช่มันลึกมันแบ่งรายละเอียด
มันลึกใช่ไหม
detail เยอะมากเลย
งั้นไว้เทปหลัง
มีเวลาเท่าไหร่มีเวลาเท่าไหร่อีกวันไหม
เอาเทปเอางั้นเอาแค่โฉมนอกก่อนเหมือนแบบน้องๆอ่ะแบบอยากได้ไซส์อ่ะแบบพี่ก็จะวัยรุ่นมันไซส์คันเร่งอ่ะ
อ๋อ
ไซส์คันเร่งอ่ะ อยากได้ซูบารุแบบเพื่อนมีอีโวแล้วอ่ะเราแบบมันไม่ไปเราอยากนอนยันเราไม่อยากนั่งยันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดูยังไงเอาแบบ ดูยังไง
ก็ดู body ก่อนนะครับ ดู body ก่อนถ้าจะ
body สวยอยู่แล้วพี่สตาร์ทเครื่องฟังไง
ฟังไงเหรอ อืม เครื่องเนี่ยก็ต้องดูว่าจะเป็นเครื่องรุ่นเก่ารุ่นใหม่รุ่นอะไรก็แล้วแต่ อย่างแรกเลยก็ฟังเสียงชาร์ปก่อนซูรุนะครับแต่ละคน
ฟังตรงไหนเนี่ยแหละสำคัญที่อยากจะถาม
ฟังฟังชาร์ป ก้มไปเลยครับ ถ้ามันมีคอยกลางก้มไปตรงคอยกลางเลย นะครับอ่าตรงคอยกลางเลยตรงกลาง
ครับ คอยคอยคือมันจะมีคอนะครับท่านผู้ชมไอ้คอแดงๆแล้วมองลงไปตรงกลางแล้วเอาหูแนบเข้าไป
อ่าตรงกลางอ่าตรงนั้นอ่ะตรงนั้นอ่ะคือคือชาร์ปนะครับ
แต่เครื่องต้องเย็นนะครับ
อ่าตรงนั้นอ่ะคือชาร์ปนะครับก้มลงไปฟังฟังเสียงนะครับถ้ามีเสียงปอกปอกกักกัก
กักกักกุ๊กกุ๊ก
ก็ อ่าก็สันนิษฐานไว้ได้เลยว่ามันมันเริ่ม มันเริ่มคอนมันเริ่มมันเริ่มสึกหรอมากแล้วนะครับก็ซื้อก็เตรียมใจไว้ overhaul เครื่องด้วยนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนเครื่องด้วย ตรงนั้น
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะพี่เพราะตัวรู้ช่วงล่างก็ไม่แพง
ใช่ก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดใช่ก็ไม่ได้แพง
ช่วงล่างถูก ลูกเยิงลูกโอ้โห
ใช่
ของ
ก็รถ
เยอะถูก
ก็เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปแล้วก็ข้อดีของมันคือตอนเนี้ย เอ่อ ของ โอ อี เอ็ม เนี่ย มีน้อยแทบแทบจะไม่มีเลยอ่ะพูดง่ายๆว่าของปลอมของซูบารุเนี่ยแทบจะไม่มีเลย
แต่ของจริงมันก็ถูกพี่
ใช่ของจริงก็ไม่ได้แพงแล้วมันทนนะครับผมว่ามันทน
ราคาบูทยางอ่ะผมเปลี่ยนมาทั้งคันไอ้ครึ่งหน้า
ครับผม
บูทยางหมดเลยนะสี่ห้าพัน
ใช่
เปลี่ยนหมดทั้งหัวหน้าเลยนะเพราะข้างหน้าของผมมันขับรถ
อ๋อ
เปลี่ยนมานะนะงานแล้วสี่พันห้าพันเอง
ครับ
เปลี่ยนบูทยางใหม่หมดเลย
มันเปลี่ยนอ่ะคุณก็ลองคิดดูดิรถตอนนี้อายุมันกี่ปีแล้วอ่ะใช่ไหมจะสามสิบปีแล้วอ่ะ
มันต้องเสื่อมอยู่แล้ว
ใช่ไหม ใช่มันต้องเสื่อมแล้วบางคันอ่ะอย่างสามสิบปีอ่ะอย่างอย่างมีน่ะอยู่ข้างหน้านั่นน่ะสามสิบปีไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลย เขาก็ยังวิ่งได้
มันทำมามันทำมาทนจริงมันลงแรลลี่อ่ะคุณต้องเข้าใจในจุดจุดนี้คือมันลงแรลลี่
ใช่ ครับ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเอ่อคุณสมบัติของอุปกรณ์ในการทำของเขาเนี่ยผมว่าเขา เขาอิงเรื่องความทนทานการใช้งาน
ใช่
เป็นหลักนะครับมากกว่า
ผมศึกษามานะพี่โน้ต
ครับผม
ไอ้ รถยุค เก้าสิบ เนี่ยมันเป็น over engineer
อืม
ทุกอย่างก็ทำมาเพื่ออึดถึกทน
อ่า
ใส่กันเต็มสมัยก่อนเนี่ยไอ้พวกการตลาดมันไม่ค่อยมีผล
ครับ
วิศวกรอ่ะจะเป็นคนควบคุมการผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นวิศวกรก็จัดเต็ม จัดเต็มทุกอย่างมันถึงก็แบบ
ใช่
over spec
ใช่
ก็รถเนี่ยปลด boost สองร้อยแปดสิบปลดปลดปุ๊บปั๊บแม่งสามร้อย
ใช่
สมัยนี้เหรอ เหนื่อยนะแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีไง
ใช่เทคโนโลยี
มันก็เลยแบบพันห้าซีวิกอะ เอ เอฟ เค มันถึงไปนู่นแต่ว่าเกียร์มันก็ไม่ทนอีก
ใช่ก็มีข้อดีข้อด้อยของมันนะครับแต่ซูบารุเนี่ย คือที่จริงแล้วเนี่ยเขาทำมาสำหรับการแข่งขัน
ใช่พี่ออสเตรเลียนิยมมากเลยอ่ะ
ใช่เขาทำมาสำหรับการแข่งขันแรลลี่เลยแหละ แล้วก็เลยปรับปรุง
พวก
เอามาเฮ้ยลองทำตลาดขายดูซิขายได้ไหมอะไรไหมอ่าดันประสบความสำเร็จเขาก็เลยผลิตออกมาขาย
เรื่อยๆ
ใช่เรื่อยๆก็จะมีตัวพิเศษนะครับตัวพิเศษอย่างพวกยี่สิบสองปีก็จะผลิตออกมาจำนวนหนึ่งนะครับในการแข่งขันแล้วก็ส่งเข้าการแข่งขันไปอย่างเดียว
สเปคฟรีอีก
อ่าก็จะมีสเปค C V Limited
โอ้โห
อะไรพวกนี้อีกนะครับ
ไฮไฮอาร์อะไรของมันนะพี่มีอีก
อ่าไทอาร์ เอ นะครับ อาร์ เอ ก็คือ Lightweight อะไรเงี้ยไล่เบาอะไรพวกเนี้ยนะครับ
เยอะครับซูบารุเทปเนี้ยไม่จบ
เยอะ ใช่ไม่จบ
เทปเนี้ยไม่จบ
ไล่ไล่ไล่ถ้าไล่ละเอียดเนี่ยไม่จบนะครับมีเครื่องมีเกียร์
เอาแบบหอมปากหอมคอเพราะว่าอย่างที่พี่โน้ตบอกในรถว่าเครื่องตัวหนึ่ง
โอ้โห
ชนเกียร์อีกตัวหนึ่ง
ใช่
วิ่งได้
ใช่
ก็ Amazing แล้วแต่ที่บ้านเรามันไม่นิยมอาจจะเพราะแบบคนกลัวด้วยที่ผมว่านะ
ครับผม
คนกลัวกลัวมันจะจุกจิกแต่ผมพูดจริงนะไม่จุกจิกเลย
คือบางคนอาจจะแบบไปโดนที่อื่นมาแล้วจุก
อ๋อ
ไปโดนที่อื่นมาแล้วแพงไปโดนที่อื่นมาแล้วไม่จบอะไรแบบเนี้ยนะครับบางคนถึงกับท้อเลยนะครับไม่ไม่ไม่อยากเล่นต่อนะครับแล้วมันก็กลายเป็นปากต่อปากไง
ใช่ อย่างอย่าง ใช่ใช่อย่างวันนั้นเนี่ยผมมาหาพี่
อ่า
พี่บอกเนี่ยน้องซื้อรถมาโดนรถกัดมา
อ่า
อย่างบางทีผมถึงเป็นกังวลไงบางคนไม่รู้ดูไม่เป็น
ครับผม
ใช่ป่ะมันก็ยากอยู่นิดนึงแต่มันก็แก้ไขได้
ใช่ ยากยาก ใช่มันก็แก้ไขได้หมดอะครับคือถ้าเราตัดสินใจซื้ออะไรมาแล้วที่มันพลาดอะมัน
ศึกษานิดนึง
ครับผมศึกษานิดนึงแล้วแก้ไขได้หมด
ถ้ามีคนสนใจจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์พี่โน้ตเอาไว้
ครับผม
แล้วก็โทรมาปรึกษาพี่โน้ตได้โทรมาเวลาราชการนะครับ
ได้ได้ ครับผมวันและเวลาราชการ
ครับเสาร์อาทิตย์ พี่เขามีลูกครับเขาต้องให้เวลาครอบครัว
ครับผม
เน้นวันธรรมดาแต่พี่โน้ตนิสัยดีครับอินดี้นิดนึงนิดนึงนิดนึงอินดี้นิดนึงแต่ว่า
เป็นกันเองครับเป็นกันเอง
อินดี้นิดนึงครับ <laughs> แล้วก็แล้วก็แล้วก็สอบถามได้ปรึกษาได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
เป็นกันเอง ครับผม
ครับแล้วส่วนเรื่อง จี ซี เนี่ยเดี๋ยวผมอ่ะในเทปหน้าผมจะมาขอเจาะพี่โน้ตอีกทีแบบจังๆเอาเทปนี้แค่ ชิมลางหอมปากหอมคอความรู้สึกในการขับ
ครับผม
จี ซี เป็นยังไง
ครับ
รถเครื่องเกียร์ประกบ สองจุดห้า เป็นยังไง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอีก อี พี หนึ่งจะมาขอพี่เขาถ่ายเมื่อบุญตะเสร็จ
ครับผม
แต่คราวนี้จะลงลึกใน จี ซี เลย จะไม่รวมๆแล้ว จะมาแบบเจาะว่ามันเป็นยังไงแบบไหนเครื่องยังไง ได้ไหมพี่
ได้ครับ ได้ครับ ยินดีครับยินดี
งั้นวันนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อน
ได้ครับ
ขอบคุณครับพี่โน้ต
ครับผม ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ แล้วท่านผู้ชมครับ รบกวนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วผมจะหาคอนเทนต์ต่อเนื่องซูบารุหรืออย่างอื่นดีๆ มาให้ท่านผู้ชมดูในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ จบ